สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวของเบนจามิน เชสโก้กันหน่อยครับผม เบนจามิน เชสโก้ครับกองหน้าดาวรุ่งของเรดบูลซัลซ์บวร์กหลังจากที่มีข่าวกันอย่างหนาแน่นมายาวนาน เมื่อคืนครับสื่อของอังกฤษก็ได้ออกมาระบุว่า ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดโต๊ะเจรจากับทีมยักษ์ใหญ่แห่งลีกออสเตรเลียแล้ว เพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงตัวกองหน้าวัย สิบเก้า ปี เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ จากการหารือทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรดบูลซัลซ์บวร์กจะหนักไปเรื่องของค่าตัวของเบนจามิน เชสโก้ นอกจากนี้นะครับ ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ประเมินสถานการณ์ว่าจะเข้าไปทำข้อตกลงกับดีลนี้หรือไม่เบนจามิน เชสโก้ครับก็เหลือสัญญากับสโมสรอีก สี่ ปีด้วยกัน ตามรายงานของเจมส์นักข่าวของเทเลกราฟ เบนจามิน เชสโก้เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนในเรื่องของราคาก็ได้เปิดเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ